วันนี้เราอยู่กับรถ Toyota Corolla Cross นะคะ คันนี้มาติดเป็นจอ Android ตรงรุ่นขนาด สิบ นิ้วนะคะ แรม สิบสอง ROM ห้าหนึ่งสอง
รองรับไฟล์วิดีโอ โฟร์ เค ด้วยนะ รถรุ่นไหนมีกล้องรอบคันนะคะ ตัวจอก็สามารถรองรับกล้องรอบคันเดิมด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรถ Toyota Corolla Cross นะคะ คันนี้มาติดเป็นจอ Android ตรงรุ่นขนาด สิบ นิ้วนะคะ แรม สิบสอง ROM ห้าหนึ่งสอง เนาะ การ touch screen ความคมชัดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลย
อ่ะ และนี่ก็คือภายในของรถที่เปลี่ยนจอแล้วนะคะ ตัวนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้ใน Google Play หรือว่า App Play Store นะคะ รองรับไฟล์วิดีโอ โฟร์ เค ด้วยนะ ฟังก์ชันพวงมาลัยยังใช้งานได้นะคะ อ่ะ แล้วถ้ารุ่นรถรุ่นไหนมีกล้องรอบคันนะคะ ตัวจอก็สามารถรองรับกล้องรอบคันเดิมด้วย สามารถปรับเปลี่ยนมุมมองได้ อ่ะ หรือจะเป็นแผนที่นำทางนะคะ อย่าง Google Map ตัวนี้ก็ค่อนข้างเสถียรและแม่นยำมาก
มุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปตามถนนหมายเลข สามสามสี่สี่ เข้าสู่ซอยศรีด่าน สิบแปด
ฟีเจอร์สองหน้าจอก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หากท่านใดสนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะคะ แอด Line แอดด้านล่างเข้ามาสอบถามกันได้เลย แล้วพบกันที่ Mirage Audio ค่ะ สวัสดีค่ะ